ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีมิถุนสำหรับชาวราศีมิถุนคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีกันย์ชาวราศีธนู ชาวราศีมีน คุณดูคลิปนี้ได้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และสำหรับทุกราศีเลยนะครับ เช่น คุณคนราศีเมษคุณคนราศีพิจิก คุณเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ ถ้าเกิดคุณมีดวงดาว เช่น ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ในราศีมิถุน คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ 2 เดือน 7 กรกฎาคม 2565 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดก่อนได้ 2 วันถึง 3 วัน และเกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วันนะครับ อิทธิพลทั้งหมดก็คือ 7 วัน คราวนี้เนี่ยสมการนี้นะครับก็คือจุดเจ้าชะตาเมริเดียนส่วนรังสีกับจุดเจ้าชะตา Ascendant เท่ากับจุดเจ้าชะตาเมษความหมายจะแปลว่า ความสัมพันธ์ทางจิต หรือทางอาชีพการงานกับบุคคลทั่วไป สัมพันธภาพที่มีต่อบุคคลอื่น เข้ากันกับผู้อื่น สัมพันธภาพและทางสังคม และทางอาชีพการงาน อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันนะครับ คราวนี้นี่ผมจะอธิบายเรื่องงานเรื่องช่วยดีที่ดี 70% เรื่องเงินด้วยนะครับ อันนี้นะทุกราศีเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ 9 องศาที่ 19 องศาราศีมิถุน 34 ลิบดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% แต่ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น 90 80 70% ลดหลั่นกันไปครับ คราวนี้จุดที่มาสู่รังสีก็คือดาวสองตัวรวมกันก็คือจุดเจ้าตาเมอริเดียนจุดเจ้าตา Ascendant center ตรงกลางเรียกศูนย์รังสีนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกจุด mid point นะครับ คราวนี้ค่าองศาที่ 19 องศาราศีมิถุน 34 ลิบดาเนี้ยนี้ได้รับอิทธิพลของราศีพฤศจิกก็คือดาวอังคาร อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่าช่วงนั้นเนี่ยคุณยังมีกิจกรรมบางอย่างที่คุณจะต้องมีการดำเนินการหรือสภาวะที่คุณจะต้องเข้าไปทำบางอย่าง คราวนี้เนี่ย สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน 100% บวกลบเราไปพิสูจน์กันนะครับ ทีนี้คนอยากให้ผมแบบ มาสรุปคลิปนี้หน่อยก็คือว่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เราเริ่มจากเมริเดียนในการโคจรจริงนะวันนั้นเนี่ยเขาอยู่ที่7องศาราศีมิถุนของคุณด้วย27ลิปดาเนี่ย เขาอยู่ค่าพิกัดของดาวพุธ ในราศีมิถุนของคุณโดยตรงเลย ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็จะสามารถ ตีความหมายว่าช่วงนั้นเนี่ยคุณจะมีเรื่องของการติดต่อ ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับตัวของคุณแน่นอน คราวนี้เนี่ย เราก็มาดูเนี่ย ใน จุดเจ้าตามเมริเดียนเนี่ยก็ทำมุม135องศากับดาวทิพย์เซอุส เดี๋ยวผมอ่านความหมายดาวทิพย์เซอุสให้คุณฟังนะ คุณจะได้ไปประยุกต์กับอาชีพของสิ่งแวดล้อมของคุณได้ เซอุสเนี่ยแปลว่าการอำนวยการทิศทางอำนาจที่ต้านทานไม่ได้นะความหมายทั่วไปก็คือการกระทำตามเป้าหมายที่กำหนดไว้กิจกรรมที่มีแผนไว้โดยสมบูรณ์เป้าหมายระยะยาวเครื่องจักรใช้พลังงานไฟหรือความร้อนรุนแรงการระเบิดของไฟดวงใหญ่เครื่องจักรกลผลผลิต ซึ่งดาวทิพย์เซอุสเนี่ยเขาอยู่ในเรือนตาที่2ก็คือดาวศุกร์ในราศีพฤษภใช่ปะ ก็จะเป็นจุดที่บอกว่าช่วงนั้นเนี่ย คุณมีโอกาสที่แบบ คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ใน ดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม 45 องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม 90 องศากับเมริเดียนเมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี ทีนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชายเนี่ย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวงยูเรเนียนเนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิดคือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิงอันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่ายแล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ยจุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้าม180องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ยมันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็นภรรยาที่ มีโอกาสเลิกหรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันเนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดสดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจนเพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามโยงเนี่ยแล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ มีโอกาสที่มีเรื่องของการติดต่อแล้วประสบความสำเร็จทำให้คุณได้เรื่องของเงินรายได้เนี่ยเพราะว่าเรือนตาที่สองมันก็คือ ดาวศุกร์ในราศีพฤษภใช่ไหม ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็น จุดที่จะ เป็นการอธิบายเรื่องของ โอกาสที่ดีแล้วก็ไซอุสเนี่ยค่าองศาที่เขาอยู่ในวันนั้น21องศาราศีตุล33ลิบดา ก็อยู่ค่าองศาของราศีธนูก็คือเรื่องของการขยายตัวเรื่องของต่างประเทศอาจจะมีเรื่องของการติดต่อต่างประเทศหรือการติดต่อกับ ความ เช่นคุณอาจจะได้งานมากขึ้นแล้วหรือว่าทำงานประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นทิศทางที่ดีนะ เรียกว่า ถือว่าใช้ได้เลยอะแล้วก็ คราวนี้เรามาดูจุดเจ้าตา Ascendant ในการโคจรจริงนะวันนั้นก็อยู่ที่ ราศีกันย์ที่6องศาราศีกันย์10ลิบดา อันนี้อยู่พิกัดอิทธิพลของดาวพุธ ก็คือจะมีเรื่องของการติดต่อเรื่องเอกสารสัญญา แต่เรื่องความรักก็มีโอกาสที่มีเรื่องของการติดต่อหรือการพูดคุย แล้วก็ มาทำมุมตัวนี้อีก45องศากับดาวอาทิตย์เซอุสเช่นกันก็คือ กิจกรรมที่มีเรื่องของความสำเร็จก็คือคุณอาจจะได้งานหรือว่า หาช่องทางบางอย่างที่ทำให้คุณแบบหาทางออกที่มันแบบ ยากๆแล้วก็ คนอื่นอาจจะทำไม่ได้ดีเท่ากับตัวเราอย่างเงี้ยก็ได้ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเราเอาดาวสองตัวมารวมกันนะครับ ดาวสองตัวรวมกันก็คือ จุดเจ้าตา Ascendant กับจุดเจ้าตา Meridian Center ตรงกลางเรียกว่าศูนย์รังสี จุดที่ศูนย์รังสีหรือจุด Mid Point เนี้ย ก็ทำมุม 90 องศากับดาวอาทิตย์เซอุส ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า ทำแล้วเนี่ยอาจจะมีเรื่องของความสำเร็จคือเซอุสเนี่ยมันจะมีคำหนึ่งที่บอกว่าการระเบิดของไฟดวงใหญ่เนี่ยอาจจะหมายถึงอีเมลที่เข้ามาหรือว่าเสียงโทรศัพท์หรือเสียง Line Messenger อย่างเงี้ยก็ได้นะ อย่างการระเบิดของไฟดวงใหญ่ก็สามารถแปลว่า สัญญาณโทรศัพท์หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เชื่อมโยงมากับตัวของคุณ แล้วก็ผลผลิตก็คือมีโอกาสที่แบบ เป็นไป ในทิศทางที่บวกที่สามารถที่จะ ทำให้ตัวเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมขอให้คุณประสบความสำเร็จเลยนะครับ 200% นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับช่อง Uranian รายเดือน100บาทช่อง Uranian ช่องที่2รายเดือน80บาท คุณเป็นสมาชิก2ช่องคุณ add ไลน์มาผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า444บาทให้คุณนะครับคุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนแล้วก็จุดเจ้าตาของคุณเนี่ยมีตัวไหนบ้างเพราะว่ามันจะเป็นของคุณแน่นอน 1,000,000% นะครับ คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์10ปี20ปี30ปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์20-30ปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้ คนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ย10วันเนี่ย ข้อมูลที่ผมมุด ผมเรียนรู้มา10ปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายใน10ปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายใน10วันเนี่ย10ชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์ส2ซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า สอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล 100% ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอนเอาอย่างนี้ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน ถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ยรับรองผล 100% ไหมว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะคอร์สหนึ่งที่เรียนกับ คนสอนเนี่ยหนูอ่ะ ดูดวงยูเรเนียนเองเป็นแน่นอน 100% ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล 100% เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่ามันต้องไปฝึกเอ๊ะก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข่ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไปเหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่ สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย วันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องยังไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มาผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า444 บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลังแล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก30 วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณาอันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ เพราะมันคือวันเดือนปีเกิดของคุณนะครับมันจะมีอิทธิพลต่อคุณไปตลอดชีวิตแน่นอนนะครับคลิปทั้งสองช่องนะครับวันที่เกิดเหตุการณ์จะไม่ตรงกันไม่เหมือนกันนะครับ ระหว่างดูคลิปไม่มีโฆษณาคุณจะดูแบบสบายเพลินมากนะครับได้ดูคลิปก่อนคนอื่นล่วงหน้านะครับ30 วันขึ้นไปนะครับ สำหรับคนที่ใช้ iPhone ไม่เห็นปุ่มสมัครคุณทักมานะครับเดี๋ยวผมจะหาวิธีให้คุณสมัครได้แน่นอนนะครับสำหรับคนที่แบบอยากจะสมัครทำไม่เป็นนะครับคุณก็ทักมาในไลน์ผมก็ได้นะครับผมจะแนะนำให้คุณสมัครได้แน่นอนนะครับ เราก็จะได้มาเป็นสมาชิกคนในครอบครัวเดียวกันนะครับรายได้นะครับYouTube แบ่งให้ผม 70% YouTube 30% นะครับ ก็เลยมาประชาสัมพันธ์นะครับคราวนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูนี้ต่อก็คือว่า เราจะมาหาตรงนี้ Meridian จุดเจ้าตาย Ascendant สมการ A บวก B แล้วก็ลบ C ก็คือ C นี่ก็คือ เราจะไปลากที่จุดเมษตรงนี้นะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า sensitive point นะครับภาษาไทยเรียกว่าจุดอิทธิพลนะครับ คราวนี้จุดอิทธิพลตรงนี้มันเจออะไร เจอดาวทิพย์ โพไซดอนโพไซดอนแปลว่าปัญญาซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นจุดที่บอกว่าช่วงนั้นเนี่ยตัวของคุณเนี่ย อาจจะแบบ มีความคิดบางอย่างหรือว่าการแก้ปัญหาบางอย่าง แล้วคุณสามารถที่จะแบบ นำไปสู่ความสำเร็จได้ แล้วก็ดาวทิพย์โพไซดอนเนี่ยเขาอยู่ 14 องศาราศีพิจิก 16 นิดาเขาอยู่ข้างองศาของดาวพุธก็คือการติดต่อการเดินทางอาจจะหมายถึงคุณอาจจะมีเรื่องของงานใหม่ที่เกิดขึ้นกับคุณหรือว่าการติดต่อหรือว่าการ ติดต่อ สื่อสารบางอย่างที่คุณสามารถที่จะแบบ มีไอเดียหรือว่าความคิดแล้วทำแล้วเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ แล้วก็ มาเจอกับตรงนี้ด้วยก็คือว่า ตรงนี้ คือ จุดตรงเนี้ย sensitive point อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมา นี่ ทำมุม 180 องศากับดาวทิพย์ วคนุสกับดาวเสาร์ ซึ่งดาวเสาร์ก็จะเป็นดาวประจำราศีของราศีมังกรก็คือแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเลนะครับแคปริคอนไม่ใช่ราศีมังกรราศีมังกรคือการให้ข้อมูล อาร์มิเทสสู่ระบบคอมพิวเตอร์ นี่ปรัชญาแพะภูเขาคือปีนหน้าผาปีนเหวได้ใช่ไหมไม่มีสัตว์ไหนทำได้นี่ก็เป็นการอธิบายปรัชญา ให้คุณเข้าใจความหมายว่าช่วงนั้นเนี่ยคุณอาจจะแบบทำงานเก่าที่ค้างคามานานประสบความสำเร็จหรืออาจจะแบบ มีการปรับเปลี่ยนหน้าที่บางอย่างที่คนอื่นอาจจะทำไม่ได้ดีเท่ากับตัวคุณแล้วคุณอาจจะต้องเข้าไปทำบางอย่างหรือบางคนอาจจะแบบขายของบางอย่างที่มันยากๆได้หรือแบบแก้ปัญหาบางอย่างที่เรามีความรู้สึกอึดอัดแล้วเราก็สามารถที่จะแบบ หาวิธีบางอย่างที่ทำให้ มันหยุดการชะงักลงจากเมื่อก่อนที่มันแย่ๆอาจจะดีขึ้นบางอย่าง แล้วก็ มันสามารถแปลว่าอย่างนี้ได้ด้วยนะระวังตัวเอาใจใส่อย่างจริงจังมาก รักษาผลประโยชน์ของตน อย่างเงี้ย ไม่ยอมให้ถูกล่อลวงหรือหักหลังโดยง่าย บุคลิกลักษณะเหล่านี้ ก็เกิดมาจากประสบการณ์หลายๆซึ่งข้อความที่กล่าวมาสักครู่นี้ก็อ่านจากตำราเยอรมันก็คือแบบประมาณว่า มันจะมีคำหนึ่งด้วย จึงจำเป็นต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของตนเองอย่างใกล้ชิด คือประมาณว่า คุณอาจจะแบบ สามารถเรียกราคา หรือว่ารักษาผลประโยชน์บางอย่างที่องค์กรให้คุณหรือว่าลูกค้ามาหาคุณอย่างเงี้ย แบบแต่คนอื่นอาจจะทำไม่ได้ดีเท่ากับตัวคุณอย่างเงี้ย อันนี้เนี่ยมันก็สามารถที่แบบเป็นผลประโยชน์บางอย่างที่ตกมาถึงเราได้ แล้วก็ ถ้าเรื่องความรักก็อาจจะหมายถึงคุณอาจจะไปเจอคนที่มีข้อจำกัดอย่างเงี้ยเช่นชายรักชายหญิงรักหญิงพ่อไม้แม่ไม้คนที่น้อยคุณรวยคุณจนกว่าคุณอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้อยู่ร่วมกันแบบไปไปมาแบบไม่ต้องแต่งงานกันชั่วคราวไม่ได้ค้างคืนอะไรก็ว่าไปก็คือแบบเป็นข้อจำกัด ถึงแบบอยู่ไกลๆหรือว่าแตกต่างกันมากๆอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ มกรก็คือราศีของเดือนมกราคม คือดาวประจำราศีของมกรเนี่ยมันคือแพะภูเขานะ มันไม่มีนะไอ้มังกรเนี่ย ถ้าเป็น pattern astrology เนี่ย มันจะเป็นแพะภูเขา เพราะอะไรเพราะว่าปรัชญาของแพะภูเขาอ่ะ มันคือดาวประจำราศีมันคือดาวเสาร์ มันแปลว่า คุณจะเห็นที่ผมอธิบายเรื่องแพะภูเขา คือแพะภูเขาที่มัน ปีนเหวปีนยอดผา แล้วมันเดินข้างเหวมันไม่มีสัตว์ไหนที่ทำแบบเขาได้ คือ อันเนี้ยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าที่เขาบอกว่าเป็นมังกร Western Astrology มันแล้วปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ มังกรในโลกนี้มันมีเหมือน2สปีชีส์ด้วยนะ มังกรแถวจีน ตะวันออกเนี่ยตัวมันจะยาวๆเหมือนโอ่งราชบุรีโอ่ง ลายมังกรอ่ะ ตัวยาวๆอ่ะ แล้วมัน พ่นไฟที่ปากอ่ะไม่ได้ ถูกไหม แต่ถ้ามังกรยุโรปแบบเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย แบบ Lord of the Rings หนังที่คุณดูฮอลลีวูดเนี่ย มังกรตัวมันจะใหญ่ๆมีปีกใหญ่ๆเหมือนค้างคาว บินได้หางปลายเหมือนลูกศรธนูสามเหลี่ยม และที่สำคัญ คอมันยาว ตัวมันอ้วนๆหน่อย ตัวใหญ่ และ มันพ่นไฟได้ คุณลองสังเกตไหมล่ะ ตกลงแล้วอ่ะถ้าเขาบอกว่ามังกร Western Astrology ราศีมังกร แล้วมังกรไหนอ่ะยุโรปมังกรยุโรปหรือมังกรจีน อ่ะคุณคิดตามผมถูกไหม แล้วอ่ะโอเคมังกรแล้วยังไงอ่ะ แล้วปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ มังกรจีนอยู่ไหนอ่ะ อยู่ข้าง วังเทียนอันเหมินที่เมืองจีนเหรอ หรืออยู่ทางขึ้นบัลลังก์จักรพรรดิโต๊ะจักรพรรดิฮ่องเต้นั่งใช่ไหม หรือถ้ามังกรยุโรปอ่ะ มังกรยุโรปมันอาศัยที่ไหนอ่ะ ใครรู้มั่ง เราดูในหนังมันก็ไม่รู้ใช่ป่ะ มันอยู่ในถ้ำเหรอ อ่ะ แล้วถ้าเกิดเขาบอกว่า ปรัชญามันคือราศีมังกร Western Astrology ราศีต่อไปราศีมังกร แล้วปรัชญามังกรมันคือดาวเสาร์แล้วดาวเสาร์มัน แล้วมังกรมันทำไมอ่ะ ก็เนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะ แต่ว่าแพะภูเขาเนี่ย คือทั้งโลกเนี่ยมันเป็นแพะภูเขาหน้าเหมือนแกะมีหางวน มีเขาวนๆข้างหูหางเป็นบา คือแพะภูเขาก็คือแพะที่มันอยู่ตามหน้าผา คือเรื่องนี้ผมขอพูดนิดนึงเพราะว่า มันจะทำให้คนไทยเนี่ยตื่นจากสิ่งที่คุณเนี่ย คิดว่ามันเป็นมังกรเนี่ย มันไม่ใช่ ปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ เอาแค่ มังกรสปีชีส์ไหนอ่ะสปีชีส์คือสายพันธุ์อ่ะ มันสายพันธุ์เมืองจีนตะวันออก หรือว่าสายพันธุ์ยุโรป ถูกไหม แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ แต่แพะภูเขาเนี่ยปรัชญามันคืออะไร มันแปลว่าไม่มีใครสามารถทำแบบแพะภูเขาได้ที่มันปีนกำแพงเหมือนภูเขาที่มันชันแบบ80องศาเหมือนกำแพงอะมันปีนได้ มันขึ้นไปอยู่ยอดเขาเอเวอเรสต์แล้วมันเดินตามเหวอ่ะ คือพื้นที่เดิน30 เซนแล้วมันเดินแล้วมันไม่ตกมาตายอ่ะมันเดินเนี่ยมันเกิดมายันมันแก่ตายอ่ะ แล้วมันปีนขึ้นปีนลงอ่ะ ไม่มีสัตว์ไหนทำได้อันนี้ก็คือปรัชญาของดาวก็คือว่ามันเป็นดาวเสาร์ที่ คนอื่นทำไม่ได้ ฉันทำได้มีข้อจำกัด
ตัวเนี้ย จุดที่sensitive point อย่างเงี้ยอิทธิพลจุดอิทธิพลทำมุม90องศาจุดเจ้าตาจันทร์ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่จะตอกย้ำว่า ตัวคุณเนี่ยก็มีโอกาสที่คุณจะได้ผลประโยชน์บางอย่างที่เรามีความรู้สึกพึงพอใจหรือแบบ ของถูกใจบางอย่างที่ ตัวเราเนี่ย อาจจะ ได้มาจากลูกค้าหรือว่าองค์กรแบบชื่นชมผลงานคุณอย่างเงี้ย แล้วก็ ทำให้คุณสามารถที่แบบ เรียกว่าไง เป็นที่จดจำหรือว่า พอใจกับคนที่เขามาติดต่อคุณอย่างเงี้ยก็ได้ แล้วคราวนี้มาดูนี้จุดอิทธิพลอีกจุดหนึ่ง ตัวนี้ จุดอิทธิพลจุดหนึ่งตรงนี้ก็ทำมุม45องศากับจุดเจ้าตาทิตกับดาวทิพย์ฮาเดส ฮาเดสแปลว่าอะไรอ่านให้คุณฟังนะความหมายนะ แปลว่า ความยากจนความด้อยต่ำพลังทำลายจากอดีตขยะความสกปรกลังเลรีรอ ความหมายทั่วไปความไม่ราบรื่นความยากลำบากทุกเวทนาความเป็นม่ายโรคติดต่อของเก่าซึ่งตรงนี้ก็สามารถแปลว่าคุณอาจจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาบางอย่างที่มันยากๆหรือเข้าไปเช่นแบบลูกค้าเอางานมาหาคุณให้คุณแก้หรือว่าลูกค้าของเขาเสียอย่างเงี้ยเขาก็ต้องซื้อของคุณ ซึ่งคุณอาจจะแบบตอบโจทย์ตรงนี้ได้ ซึ่งเขาก็แบบจำเป็นที่ต้องมาหาคุณอย่างเงี้ย ซึ่งทำให้คุณแบบ ได้ผลประโยชน์ที่ดีมากอย่างเงี้ยก็ได้หรือคุณอาจจะแก้ปัญหาบางอย่างเนี่ยได้ด้วยดีแล้วจุดเจ้าตาทิตก็จะหมายถึงตัวของคุณเนี่ย ก็คือคุณอาจจะแบบ แก้ปัญหาหรือทำบางอย่างที่คนอื่นอาจจะทำไม่ได้ดีหรือไม่มีใครอยากทำอย่างเงี้ยแล้วคุณสามารถทำ มันได้ดีแล้วก็มาเจอนี่พฤหัสพฤหัสตรงนี้ใช่ป่ะ ก็มาโยงกับดาวทิพย์โคโนส โคโนสเนี่ยแปลว่าสูตรพื้นฐานสำหรับทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เด่นเป็นพิเศษ ที่เหนือสิ่งทั่วไปที่อยู่เหนือสิ่งธรรมดาสามัญอำนาจบริหารผู้ใหญ่หัวหน้าครอบครัวเจ้าของบริษัทผู้บริหารประเทศ การได้ตำแหน่งอำนาจอยู่ในมือการเปลี่ยนตำแหน่งอันนี้อาจจะเป็นจุดที่บอกว่างานคุณอาจจะได้งานใหญ่หรือว่าคุณอาจจะแบบมีทิศทางบางอย่างที่มันก้าวหน้าขึ้นกว่าเก่าอย่างเงี้ยเพราะพื้นฐานมันคือเรื่องของการขยายตัวเรื่องต่างประเทศแล้วก็โคโนสนี่ก็คือ การที่ไปสู่สิ่งที่มันดีขึ้นกว่าเก่า แล้วก็ มันสามารถแปลได้อย่างนี้นะคำนี้ผมพูดไปคุณต้องชอบแน่เลย เศรษฐีใหญ่ ก็คืออาจจะตำราเยอรมันนะ มีความรู้สึกเป็นสุข ถือว่าตนเป็นหัวหน้าเห็นไหม การมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับบุคคลชั้นนำแต่คำว่าบุคคลชั้นนำอาจจะหมายถึงลูกค้าคุณ คนที่เอาเงินมาให้คุณ หรือว่าองค์กรหรือว่าคนที่คุณต้องทำงานร่วมกันอย่างเงี้ย โครงสร้างพื้นฐานของเศรษฐีใหญ่ และของผู้อำนวยการที่ประสบความสำเร็จเห็นไหมมันเป็นความหมายที่ดีไง อันนี้มัน คือประมาณว่า ในช่วงนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องมีเรื่องของกิจกรรมบางอย่างที่คุณจะต้องเข้าไปทำเมื่อคุณทำแล้วเนี่ยอาจจะเข้าไปแก้ปัญหาหรือว่าเป็นปัญหาที่มันหมักหมมมานานหรือ ถ้าเป็นเรื่องความรักอาจจะเจอความรักที่ คุณรู้สึกทุกข์แล้วคุณแก้ไขปัญหาได้แล้วก็หาทางออกได้ด้วยดีแล้วก็มีความรู้สึกว่าพึงพอใจอย่างเงี้ย ซึ่งตรงนี้พฤหัสโคโนสเนี่ยก็คือ สุดท้ายก็ทำให้คุณได้เงินได้ผลประโยชน์ที่ผมบอกอ่ะมีคำว่าเศรษฐีใหญ่อย่างเงี้ยเป็นความรู้สึกเป็นสุขเห็นไหมไอ้ความมีความรู้สึกเป็นสุขอาจจะหมายถึงเรื่องความรักอย่างเงี้ยบางคนแบบฟังคลิปผมต้องการเรื่องความรักใช่ป่ะบางคนต้องการเรื่องของเงินก็เศรษฐีใหญ่อย่างเงี้ยเห็นป่ะ คือแบบบางคนไม่ต้องการเงินแบบบางคนทำงานอยู่ในองค์กรเงินเดือนตายตัวอยู่แล้วใช่ไหม อยากได้หน้าที่ก้าวหน้าอย่างเงี้ยก็มีการมีความสัมพันธ์กับเกี่ยวข้องกับบุคคลชั้นนำอย่างเงี้ยถือว่าตนเป็นหัวหน้าอย่างเงี้ยก็อาจจะหมายถึงคุณอาจจะมีการ ได้เลื่อนขั้นหรือแบบได้ทำงานที่มันเติบโตมากขึ้น ซึ่งอันนี้มันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับคุณแน่นอน 100% บวกลบเราไปพิสูจน์กันนะครับ ก็ ใครฟังครั้งแรกอาจจะไม่รู้เรื่องฟังหลายรอบนะครับอาจจะวงโคจรจริงเราไปพิสูจน์กันนะ เหตุการณ์เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน 100% บวกลบ สุดท้ายนี้นะครับก็ ผมอย่างหนึ่งผมต้องขอขอบคุณสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องนะครับที่คุณยังเป็นสมาชิกช่องผมคุณยังไม่ทอดทิ้งผมไป คือคุณคือผู้สนับสนุนที่สำคัญมากนะครับ ผมขอขอบคุณจากใจนะครับ นะ ก็สุดท้ายนี้นะครับผมขอให้นะครับพลังที่ดีสถิตอยู่ทุกๆคนนะครับขอให้ทุกๆคนฝ่าฟันความเลวร้ายความยากลำบากไปได้ มีเงินเต็มกระเป๋านะครับมีการงานที่มั่นคงประสบความสำเร็จนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วมีความรักที่หวานชื่น แล้วกลับมาฟังคลิปผมดีๆแบบนี้ได้ใหม่นะครับในโอกาสหน้านะครับงั้นแค่นี้นะครับ บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ